ผ่านพ้นไปแล้วนะคะสำหรับการประกวดรอบ prelim ของ Miss Universe ซึ่งตัวแทน Miss Universe Thailand อย่างแอนนาเสืองามเอี่ยม ก็ไม่ทำให้แฟนนางงามต้องผิดหวัง แสดงผลงานออกมาได้ดี ขึ้นโพลในหลาย ๆ ที่ ถึงแม้จะมีคนตินู่นนี่บ้าง แต่ก็ยังเป็นตัวเต็งเป็นตัวท็อปของทั้งโพลไทยและโพลต่างชาติ performance บนเวทีก็ไม่ด้อยกว่าใคร และเราเชื่อว่าน่าจะมีไม้เด็ดเดินสับเดินแซบกว่านี้ในรอบ final แน่นอน ส่วนชุดราตรีในรอบ prelim ที่มี story ก็ทำให้ต่างชาติว้าวมาก เพราะทำมาจากกระป๋องน้ำอัดลม ซึ่งก็ถือว่าเป็นไอเดียที่เก๋ดีมากมีคอนเซ็ปต์ แล้วก็เข้ากับ story ของแอนนาด้วย แต่ก็รอดูชุดรอบ final เลยว่าจะว้าวกว่านี้จึ้งกว่านี้อีกไหม เพราะว่าแอนนาเตรียมไปถึง สาม ชุด ยังไงก็จะต้องเปลี่ยนชุดแน่ ๆ อยู่แล้ว และหลังจากผ่านค่ำคืน prelim มา แอนนาก็มีข้อความในใจที่จะส่งถึงแฟนนางงามทุกคนที่ตามเชียร์นะคะ ไปฟังกันค่ะ เมื่อคืนเต็มที่สนุกและมีความสุขมาก ๆ ค่ะทุกคน ลุยต่ออีก สอง วัน final
สู้ๆนะคะ อีกสองวัน
Better life. Even even though you have to try hard, but you want it, you do it. It means force for good.
อีเสือสู้นะ
สู้ไหม
คะ
สู้นะ
สู้ไหม
สอง
ไม่ยอมหรอก
จริงหรือเปล่า
โอ้โห
สู้หรือเปล่าสู้ไหม
คอยดู final สู้คอยดูเลยค่ะ final ไม่จะไม่เคยมีใครเห็นแอนนาในเวอร์ชันนี้มาก่อนคอยดูเลยค่ะ final ไม่จะไม่เคยมีใครเห็นแอนนาในเวอร์ชันนี้มาก่อนคอยดูเลยค่ะ final ไม่จะไม่เคยมีใครเห็นแอนนาในเวอร์ชันนี้มาก่อนคอยดูกันเออ
เซอร์ไพรส์ I love you ค่ะ
คิดถึงเห็นคนไทยแล้วคิดถึง
จะร้องอีกแล้ว
อ่าแอนนาสู้นะลูก อ่าเลิศเรามันนักสู้ สู้สู้ อย่าเออสาวมันเลิศ
ทุกคนก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอนนานะคะ วันพรุ่งนี้แล้วรอบ final แปดโมงเช้าตามเวลาในประเทศไทยค่ะ มาร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะคะสำหรับใครที่ไม่อยากพลาดทุกกระแสฮอตในสังคม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา ขอบคุณค่ะ